บริษัท Edencolors ประเทศไทยจำกัดจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ inBo Botulinum Toxin สายพันธุ์สวีเดน และผลิตในประเทศเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ที่ห้อง Regency Ballroom โรงแรม Hyatt Regency กรุงเทพสุขุมวิท โดยมีมิ้นต์ชาลิดาวิจิตรวงศ์ทองนักแสดงสาวและอินฟลูเอนเซอร์ร่วมเปิดตัวในฐานะ Brand Ambassador คนแรกของ inBo by Edencolors ประเทศไทยครับ
ค่ะวันนี้เปิดตัวเอ่อพรีเซนเตอร์ inBo นะคะ ก็เป็นโบท็อกซ์นำเข้าใหม่นะคะ ก็ได้ลองใช้แล้วดีจริงๆ ตรึงไว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไม่ตึงเกิน
อ่าอ่าก่อนที่เขาติดต่อมามันเป็นยังไงเขาเนี้ยเลือกใช้ยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์นี้
คือต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ได้ลองใช้โบท็อกซ์ค่ะ ปกติก็คือมันมันก็เหมือนตามวัยอะเนาะพอเราเข้าเลขสามแล้วมันก็เริ่มมีริ้วรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากลองใช้เองก่อนว่าโอเคสินค้าเป็นยังไงเชื่อถือได้ไหม ก็เป็นสินค้าที่นำเข้ามาอะไรเงี้ยก็ลองฉีดแล้วก็รู้สึกว่าเอออีกวันตึงเลยเป็นโบที่ตึงไวมาก
เห็นผล
เห็นผลในอีกวันเลยรู้สึกตึงเลย แต่ว่าก็เนี่ยขยับหน้าได้ไม่ตึงเกินไปอะไรเงี้ย
เอ่อ แสดงว่าก่อนหน้านี้มีความกังวลว่าถ้าฉีดแล้วหน้าจะตึงและขยับแสดงสีหน้าไม่ได้
ใช่ ใช่กลัวมากเพราะว่าเราเราถ่ายละครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มินก็กลัวว่าแบบ
ใช้สีหน้า
ใช่จะตึงเกินไปเพราะเราก็เคยเห็นที่แบบโอ้โหบางคนตึงจนขยับอะไรไม่ได้คือมินมีความรู้สึกว่าเราเรามินว่าคนหน้าแสดงอารมณ์เยอะหัวเราะง่ายอะไรอย่างเงี้ยคิ้วเขาต้องขึ้นแล้วยังขึ้นได้อยู่แล้วก็แต่ว่าเราเราอยากให้ตึงเฉพาะส่วนและบางจุดก็ขยับได้ซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์คือมันดูเหมือนแบบเป็นรายละเอียดที่เยอะแต่พอเราได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าคุณหมอคะคิ้วหนูต้องขยับได้จมูกหนูต้องยังย่นได้แบบในปริมาณแล้วคุณหมอก็เลยจัดให้แบบนั้นมินก็เลยเอออย่างเงี้ยแหละที่ถูกต้องเราก็เลยเลือกเป็นพรีเซนเตอร์โบท็อกครั้งแรก
เออ แต่เมื่อกี้มิ้นบอกว่ามันถึงวัยที่ต้องใช้มีเขาจะมีปัญหาตรงไหนที่รู้สึกว่ามันจะช่วย
จริงๆมันเป็นจุดละเล็กละน้อยอย่างอย่างแรกเลยคือหน้าผากแล้วก็เวลาเรายิ้มเยอะๆอะค่ะมันก็คือหางตาแล้วก็เวลาเราทำจมูกย่นบ่อยๆก็คือตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่ามันจมูกย่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่จะใช้ก็คือพวกริ้วรอยเล็กๆแล้วก็ค่อยๆฉีดทีละนิดนะคะ
ห่างตา อืมอย่างยี่ห้อนี้ความปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
ความปลอดภัยดีก็คืออย่างแรกเลยบริษัทนี้ก็คือมีมายาวนานแล้วแล้วก็นำเข้ายามาหลายหลายหลายประเภทแล้วแล้วมินก็เลยรู้สึกว่าโอเคเคยมีรุ่นพี่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทนี้แล้วก็บวกกับการบอกต่อของคุณหมอในคลินิกหรือพี่ๆในวงการที่แนะนำบอกต่อกันมามินก็รู้สึกว่าโอเคเชื่อถือได้ค่ะ
อืมมันอยู่ได้นานมะปกติมันจะแบบแปดถึงสิบเดือนไปหรือว่า
คือคุณหมอบอกแล้วค่ะไม่ฉีดแบบบ่อยเกินเกินไปก็คือเว้นประมาณหกถึงแปดเดือนค่อยมาเติมอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมินว่าเออก็แบบอ่ะจริงๆก็ปีละสองครั้งก็กำลังดีมินก็รู้สึกว่าเอ้ยคุ้มค่าต่อการลงทุนเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออถ้าเราจะฉีดก็ไม่ได้ฉีดบ่อยแล้วก็ตึงไวทันใจเหมือนว่าอีกวันนึงจะไปงานหน้าก็ตึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมไม่ได้แบบว่ายิ้มได้อย่างนี้ตลอดเวลา
ไม่ยิ้มแล้วเลิกคิวไม่เป็นแบบว่าหลังคาบ้าน
เออ อ
กับราคามันคุ้มค่าไหม
อุ๊ยราคาคุ้มค่ามากเลยค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้แล้วก็มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะที่แบบดูแลให้เป็นพิเศษค่ะ
อืม
เห็นบอกพอไปกับเกาหลีเลย
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแล้วทำเมืองไทยก็ได้ค่ะ
เออ อืมอยากให้มิ้นฝากถึงผลิตภัณฑ์และฝากผู้บริโภคในการตัดสินใจเลือก
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นการฉีดครั้งแรกอย่างที่มิ้นบอกว่ามิ้นเลือกแล้วคัดสรรมาแล้วดังนั้นใครที่ไม่เคยลองไม่เคยเปิดใจหรือว่ากลัวเอ้ยโบท็อกซ์ต้องใช้เวลาเจ็ดวันหรืออะไรเงี้ยที่ยาวนานมิ้นว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลือกที่แบบไวแบบฉีดวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลเลยหลับมาอีกตื่นหน้าตึงเลยมิ้นบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆอยากให้ทุกคนลองค่ะอินโบแล้วมิ้นลองมาเองแล้วมันอินได้ทุกอารมณ์จริงๆค่ะ